สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจนภพยอดน้ำคราม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านกูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ครูประจำชั้นครูเพียงพิมพ์สาคนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกูน นายวินัยเหมือนแก้ว วันนี้ผมจะมาอ่านสรุป มดดำมดแดงครับ มดดำมีสีดำเป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวยาวประมาณ 5-6 มิลลิเมตร ทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ ใบไม้และผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับต้องจะส่งกลิ่นเหม็นฉุยออกมาป้องกันตัว มดแดงมีสีส้มหรือน้ำตาลปนแดงตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็กสีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้โดยใช้ใบไม้มาห่อกันเข้า เวลาถูกรบกวนจะป้องกันตัวโดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัด ทำให้เกิดอาการคันแสบร้อน มดเอ๋ยมดน้อยกระจ้อยร่อยเป็นนักหนา รวมกำลังประสานงานไม่พูดจา พอเจอหน้าหยุดชะงักทักทายพลัน สามัคคีรวมใจไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้ายทำลายมัน ต่างกรูกันสู้ยิบตาพร้อมหน้าเอย สรุป มดดำมีสีดำ ป้องกันตัวโดยส่งกลิ่นเหม็นฉุน 2. มดแดงมีสีส้มหรือสีน้ำตาลปนแดง ป้องกันตัวโดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัด 3. มดดำตัวเล็กกว่ามดแดง 4. ความสามัคคีก่อให้เกิดพลัง ขอบคุณครับ